มู่หรงเหวยว่านลิขิตหวนรัก นิยายจีนย้อนยุคเข้มข้น มีอีบุ๊กวางจำหน่ายบนเว็บแล้ว อย่าพลาด ความสุขใหม่รอคุณอยู่ค่ะ สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ อยู่บนโซฮูอยู่ค่ะ ก็มาที่บล็อกเกอร์ ไอ ดี นะคะ girl สี่แปดแปดสี่หก ค่ะ เธอนั้นจั่วหัวได้น่าสนใจมากเลยนะคะ ขนาดแอดวานยังต้องคลิกเข้าไปอ่านค่ะ แฉเบื้องหลังการกดขี่นะคะ นักแสดงจากจีนแผ่นดินใหญ่ในฮ่องกงแล้วก็ไต้หวันนะคะ น่าสนใจมากเลยเนาะ คนอ่านเป็น สิบ ล้านเลยนะคะ ก็ลงไว้ตั้งแต่วันที่ สิบสอง มกราคม ปี สองพันยี่สิบหก เรามาดูกันดีกว่านะคะว่า Girl สี่แปดแปดสี่หก เขียนอะไรไว้ค่ะ อย่างไรก็ตามในช่วงกว่า สิบ ปีนับตั้งแต่เปิดตัว นอกจากบทรับเชิญแล้วเนี่ยหูเกอได้รับการพิจารณาให้เป็นนักแสดงนำนะคะในภาพยนตร์ทุนต่ำเพียง สาม เรื่องเท่านั้นค่ะ ซึ่งทำรายได้รวมกันก็ประมาณ สามสิบเจ็ด ล้านหยวน ความแตกต่างอย่างสิ้นเชิงในอาชีพการแสดงของพวกเขานั้นก็น่าประหลาดใจนะคะ หูเกอไม่อยากเล่นภาพยนตร์งั้นหรือ ไม่เลย หูเกอเองนั้นได้แสดงความฝันที่อยากจะเล่นภาพยนตร์ ซ้ำแล้วซ้ำเล่าในบล็อกของเขาค่ะ นักแสดงที่ประสบความสำเร็จในจอเล็กน้อยคนนักก็ที่จะไม่ปรารถนาจอใหญ่นะคะ มันเป็นเป้าหมายพื้นฐานอยู่แล้วนั่นเองค่ะ แล้วเหตุผลคืออะไรล่ะ ทำไมคุณหูเกอไม่ค่อยแสดงภาพยนตร์นะคะอย่างเจ้าโยถิงเนี่ยเป็นบุคคลสำคัญที่กำลังได้รับการส่งเสริมอย่างหนักจากศูนย์กลาง ความบันเทิงของฮ่องกงและก็ไต้หวัน ในอุตสาหกรรมภาพยนตร์และโทรทัศน์ภาษาจีนในปัจจุบัน ปฏิเสธไม่ได้ว่ากว่าสองทศวรรษที่ผ่านมา อุตสาหกรรมภาพยนตร์และโทรทัศน์ของจีนแผ่นดินใหญ่นั้นเป็นเหมือนกึ่งอาณานิคมของศูนย์กลางความบันเทิงนะคะของฮ่องกงและไต้หวันนักแสดงฮ่องกงและไต้หวันนั้นได้รับสิทธิพิเศษ ในขณะที่นักแสดงจีนแผ่นดินใหญ่ต้องเผชิญกับการกดขี่ข่มเหงอย่างต่อเนื่องจากศูนย์กลางความบันเทิง ทีมงานละครและก็สื่อของฮ่องกงแล้วก็ไต้หวันนะคะ แม้แต่นักแสดงนำ ซึ่งความสำเร็จขึ้นอยู่กับพวกเขาในการดึงดูดรายได้จาก Box Office ก็ไม่ได้รับการยกเว้น ตัวอย่างนะคะ นักแสดงนำหญิงค่ะ คุณหลิวเสี่ยวชิงนะคะ ซึ่งถ่ายทำเรื่องแบบจักรพรรดินีนะคะ อยู่เรื่องหนึ่งก็รับประทานเพียงแค่ผักดอง แล้วก็ซาลาเปาในอาหารทุกมื้อในขณะที่เธอนั้นเข้ากล้องถ่ายทำนะคะ ในขณะที่นักแสดงฮ่องกงนั้นมีรถเข็นอาหารพิเศษของตนเองนะคะ มีทั้งปลา มีทั้งเนื้อสัตว์ มีหลากหลายกันเลยทีเดียวค่ะ แล้วก็มีนะคะ ระหว่างการถ่ายทำภาพยนตร์เรื่องเส้าหลินเทมเพิลซีซั่นสองค่ะ เจ็ตลีนะคะ นักแสดงนำได้รับค่าตัวเพียงวันละสามหยวนนะคะ ในขณะที่ทีมงานฮ่องกงได้รับนะคะ ค่าตัววันละ ห้าพัน หยวน แล้วก็แม้แต่ตัวประกอบชาวฮ่องกงค่ะ ที่รับบทเป็นศพก็ยังได้รับวันละ ห้าสิบ หยวนเลยนะคะสำหรับรายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับความยากลำบากของนักแสดงจากจีนแผ่นดินใหญ่ในเวลานั้นเนี่ยก็โปรดดูบทความก่อนหน้านี้นะคะบล็อกเกอร์ท่านนี้เคยเขียนมาก่อนหน้านี้ด้วยค่ะเขาบอกว่าโจเจียบังคับจูบรูบี้รินนะคะความบาดหมางระหว่างเอ้อคังแล้วก็จื้อเหวยก็สะท้อนให้เห็นถึงความบาดหมางที่ยาวนานกว่า สามสิบ ปีระหว่างนักแสดงนะคะจากจีนแผ่นดินใหญ่ฮ่องกงแล้วก็ไต้หวันค่ะ แม้ว่าความแข็งแกร่งนะคะของชาติบ้านเกิดของฉันก็คือบล็อกเกอร์เนี่ยนะคะจะเพิ่มขึ้นอย่างมากแล้วก็นักแสดงจากจีนแผ่นดินใหญ่ได้ครองวงการนะคะภาพยนตร์จีนมาโดยตลอดตั้งแต่ความสำเร็จทั้งในด้านคำวิจารณ์แล้วก็รายได้ของภาพยนตร์มาหลายๆเรื่องเลยนะคะซึ่งนักแสดงจีนแผ่นดินใหญ่ได้ครองอำนาจอย่างเบ็ดเสร็จมาอย่างยาวนานเรียบร้อยแล้วแม้แต่ตลาดไอดอลของคนรุ่นใหม่ก็ยังถูกควบคุมอย่างแน่นหนาโดยดาราจากจีนแผ่นดินใหญ่ค่ะไม่ว่าจะเป็นนะคะแต่ในอดีตก็มีหลี่อี้เฟิงนะคะหลี่อี้เฟิงคริสวูนะคะหรือว่าอู่อี้ฝานแล้วก็ลู่หานหยางหยางนะคะ ที เอฟ Boys อย่างมี่เจ้าลี่อิงนะคะก็เรียกได้ว่าเหล่าบรรดาดาราดังนะคะของจีนแผ่นดินใหญ่อย่างไรก็ตามนะคะเมืองหลวงแห่งวงการบันเทิงของฮ่องกงและไต้หวันก็ไม่เคยยอมรับความพ่ายแพ้อย่างแท้จริงพวกเขายังคงโหยหาความรุ่งโรจน์เมื่อ ยี่สิบ ปีก่อนโดยใช้ประโยชน์จากความได้เปรียบนะคะในทีมงานเบื้องหลังการโฆษณาการตลาดแล้วก็สื่อต่างๆเพื่อมาส่งเสริมดารารุ่นใหม่ของตนอย่างไม่หยุดยั้งค่ะในขณะเดียวกันนั้นพวกเขาก็ทำทุกวิถีทางเพื่อขัดขวางแล้วก็กดดันดาราแล้วก็นักแสดงจากจีนแผ่นดินใหญ่ที่มีศักยภาพและที่จะโด่งดังได้เช่นปล่อยข้อมูลเชิงรบทุกประเภทและล้างสมองพวกเขาอย่างไม่ลดละนะคะเช่นเดียวกับที่พวกเขาประสบความสำเร็จในการขัดขวางโจเจียค่ะผู้ซึ่งมีทั้งฝีมือการแสดงและความนิยมแล้วก็เป็นคนแรกที่ก้าวหน้าขึ้นมานะคะโจเจียล้มเหลวแต่ว่าเชิญคุณนะคะเติ้งเฉาหลิวเย่หวงเสี่ยวหมิงถงต้าเว่ยเฟิงเซาเฟิงค่ะแล้วก็ตอนนี้อู่จิงที่โด่งดังช้ากว่าคนอื่นนะคะดาราชายวัยกลางคนที่โดดเด่นเหล่านี้จำนวนมากตอนนั้นต้องเผชิญกับความล้มเหลวในช่วงแรกค่ะจากฝีมือของศิลปินระดับรองแล้วก็ระดับสามที่มาจากฮ่องกงแล้วก็ไต้หวันต้องทนทุกข์ทรมานกับการถูกกดดันในแง่ของบทบาทแล้วก็เวลาที่เป็น airtime ด้วยนะคะหลังจากต่อสู้ดิ้นรนอย่างหนักมานานกว่าทศวรรษเนี่ยก็ด้วยการสนับสนุนอย่างไม่ลดละจากผู้ชมในจีนแผ่นดินใหญ่ค่ะในที่สุดพวกเขาก็สร้างรากฐานที่มั่นคงในอุตสาหกรรมภาพยนตร์ภาษาจีนได้สำเร็จทำให้เพื่อนร่วมรุ่นแล้วก็รุ่นน้องของพวกเขาได้รับการสนับสนุนนะคะอย่างมากมายแล้วก็แทบจะเป็นนักแสดงตัวเลือกอันดับต้นๆสำหรับผู้กำกับเลยนะคะเอาเป็นว่าอย่างสี่นักแสดงผู้ยิ่งใหญ่ที่เกิดในช่วงทศวรรษ หนึ่งพัน เก้าร้อยเจ็ดสิบ ได้แก่เฉินคุน เติ้งเฉาหวงเสี่ยวหมิง หลิวเย่นะคะ ตัวอย่างในภาพยนตร์ประวัติศาสตร์ฟอร์มยักษ์ค่ะ The Last Supper นะคะ ในปี สองพันสิบสอง หลิวเย่นั้นนะคะ แสดงนำร่วมกับนักแสดงหนุ่มหล่อชาวฮ่องกง แล้วก็ไต้หวันสองคนนะคะ นั่นก็คือคุณฉางเฉินแล้วก็แดเนียลอูค่ะ ซึ่งก็เป็นสิ่งที่คิดไม่ถึงเลยเมื่อ ห้า ปีก่อนนะคะ หลังจากนั้นฮ่องกงและไต้หวันค่ะก็รีบโปรโมทนักแสดงนะคะ สามท่านจากภาพยนตร์เรื่อง Heavenly Banquet นะคะ ที่เกิดในทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ มีคุณอีธานเจียน คุณมาร์คเชานะคะ แล้วก็มีคุณเอ็ดดี้เผิงค่ะ รวมถึงไข่โกด้วยที่อายุน้อยกว่านะคะ ซึ่งต่อมาเนี่ยไข่โกเนาะทำลายอาชีพการแสดงของตัวเอง โดยการแบบใช้ยาเสพติดนะคะ เป็นข่าวดังอยู่ แล้วก็ไม่เพียงแต่แข่งขันกับนักแสดงรุ่นนะคะ ที่เกิดในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ แต่ว่ายังพยายามปิดกั้นเส้นทางอาชีพการแสดงของนักแสดงนะคะ ที่เกิดในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ แล้วก็ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า อย่างสิ้นเชิงอีกด้วยค่ะบัญชีทางการตลาดต่างๆนะคะ ที่พวกเขาควบคุมนั้นทำงานร่วมกันเป็นทีมเลยโดยสะท้อนความคิดเห็นซึ่งกันและกัน ในด้านหนึ่งพวกเขาโจมตี แล้วก็วิพากษ์วิจารณ์นักแสดงยอดนิยมจากจีนแผ่นดินใหญ่อย่างเป็นระบบนะคะ แม้ว่านักแสดงรุ่นใหม่เหล่านี้จะโด่งดังขึ้นมาในช่วงเวลาที่เอื้ออำนวยต่อรุ่นก่อนๆอย่างมาก และทักษะการแสดงของพวกเขาเนี่ยก็ยังด้อยกว่าอยู่ดีค่ะในทางกลับกันนะคะ พวกเขากลับส่งเสริมแล้วก็โปรโมทนักแสดงที่ตนเองนั้นชื่นชอบ โดยเน้นย้ำถึงความทุ่มเทและทักษะการแสดงของพวกเขาอย่างต่อเนื่อง เพื่อลดทอนความสำคัญของนักแสดงจากจีนแผ่นดินใหญ่นะคะ ที่เกิดในช่วงทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ และ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ในขณะเดียวกันพวกเขาก็แอบคว้าตัวนักแสดงที่มีคุณภาพอย่างแท้จริงไปทำงานที่ฮ่องกงและไต้หวันค่ะยกตัวอย่างเช่นคุณมาร์คเฉานะคะ ก็พลเมืองชาวแคนาดา แล้วก็มีความภาคภูมิใจมากๆของไต้หวันด้วยค่ะ เมื่อไม่กี่ปีที่ผ่านมาแม้ว่าจะขาดความนิยม ประสบการณ์ทักษะการแสดงและรางวัล แต่เขากลับได้รับบทนำในภาพยนตร์ฟอร์มยักษ์ตั้งหลายเรื่องนะคะ อย่างน้อยเนี่ยก็ถึง ห้า เรื่อง หก เรื่องด้วยกัน แล้วก็ลู่เฉียนนะคะ จากโซยังเนาะของสตาร์สแตนลีย์กวนด้วยค่ะ เขาเกิดนะคะในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ ซึ่งที่จริงแล้วเขาก็มีทรัพยากรด้านภาพยนตร์ที่ดีกว่านักแสดงชั้นนำหลายคนที่เกิดในทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ ในจีนแผ่นดินใหญ่นะคะเสียอีก รายได้จากภาพยนตร์เรื่องปัจจุบันของเขาในฐานะนักแสดงนำที่มากกว่าแบบมีมากกว่า สองพัน ล้านหยวนก็ดูเหมือนว่าจะได้มาด้วยวิธีการดังกล่าวค่ะ เขาแบกรับภาระรายได้ทั้งหมดด้วยตัวเองจริงงั้นหรือนะคะผลงานนะคะของคุณเจ้าโหยวถิงนะคะที่ไม่พึ่งพาผู้กำกับชื่อดัง หรือว่าลิขสิทธิ์ที่เป็นที่รู้จักนะคะ ก็เอ่อเรียกได้ว่าเกือบทั้งหมดนั้นล้มเหลวนะคะใน Box Office เนาะแสดงให้เห็นว่าเขาก็ไม่มีเสน่ห์ดึงดูดใจในด้านของรายได้ จาก Box Office มากนักนะคะในตอนนั้นเนี่ยนักแสดงชาวไต้หวันแล้วก็แคนาดานะคะไต้หวันแคนาดาที่ไม่มีชื่อเสียงในจีนแผ่นดินใหญ่ก็เลยถูกเลือกให้ไปรับบทเป็นหูป๋าอี้นะคะอดีตทหารกองทัพปลดปล่อยประชาชนค่ะเหตุการณ์นี้ทำให้หลิวเย่นักแสดงผู้ได้รับรางวัลม้าทองคำและไก่ทองคำถึงสองครั้งเนี่ยต้องเผชิญกับความอับอายขายหน้าจากการถูกแทนที่เป็นครั้งแรกในชีวิตเลยนะคะจนถึงขั้นที่เขาต้องการพาเสี่ยวหนูอี้ลูกชายของเขาไปออกรายการวาไรตี้เพื่อจะต้องเพิ่มความนิยมนะคะเรียกชื่อเสียงกลับมาให้กับตัวเองค่ะซึ่งนี่คือคำบอกเล่าของคุณหลิวเย่เองนะคะในการให้สัมภาษณ์ต่อสาธารณะเวทีนะคะฝ่ายละครที่มีการแข่งขันอย่างดุเดือดนะคะก็คือรางวัลแมกโนเลียนั่นเองค่ะก็ทำไมปฏิกิริยาของทุกฝ่ายจึงเงียบไปในตอนนั้นนะคะที่มันแตกต่างจากปีที่แล้วอย่างสิ้นเชิงไม่ใช่เหรอเมื่อในตอนนั้นนะคะย้อนกลับไปหลี่อี้เฟิงยังอยู่เนาะยังไม่ได้ออกจากวงการนะคะซึ่งเป็นนักแสดงชื่อดังจากจีนแผ่นดินใหญ่ค่ะได้รับรางวัลนะคะไอ้ฮัวติงอวอร์ดมาสาขานักแสดงสมทบชายยอดเยี่ยมแล้วก็ถูกเยาะเย้ยไปทั่วอินเทอร์เน็ตเลยนะคะหลี่อี้เฟิงนั้นได้รับรางวัลนะคะฮัวติงแล้วก็สาขานักแสดงสมทบยอดเยี่ยมชายยอดเยี่ยมเสียงของผู้คนที่ต้องการต่อต้านการลอกเลียนแบบอย่างแท้จริงจะได้รับโอกาสในการขยายเสียงโดยสื่อที่ถูกควบคุมโดยบางกลุ่มหรือไม่ค่ะก็อย่างไรก็ตามนะคะก็คือเวทีนั้นก็โดนประท้วงไปใช่ไหมล่ะจากนั้นนะคะในทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ นะคะคุณหลิวเฉียวฉิงในฐานะนักแสดงนะคะภาพยนตร์อันดับหนึ่งของจีนแผ่นดินใหญ่ในตอนนั้นถูกกรรมการผู้เชี่ยวชาญไม่ชอบเขาเป็นอย่างมากค่ะแล้วก็แพ้นะคะในรางวัลไก่ทองคำซึ่งก็เน้นด้านความเป็นมืออาชีพมากกว่าอะไรเงี้ยคือพลาดอยู่นั่นแหละหลายครั้งเลยอย่างไรก็ตามแฟนคลับผู้ภักดีนะคะของคุณหลิวเฉียวชิงก็แบบซื้อนิตยสารภาพยนตร์เนาะ Popular Cinema มาตัดบัตรลงคะแนนแล้วก็ส่งทางไปรษณีย์จนในที่สุดก็ทำให้คุณหลิวเสี่ยวชิงนะคะเธอได้รับรางวัลฮั่วติงไปสาขานักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยมถึงสามรางวัลเลยนะคะในปีนั้นค่ะซึ่งก็ถือได้ว่าเนาะก็มีการเล่นพรรคเล่นพวกเอาง่ายๆแล้วก็แม้กระทั่งในปัจจุบันนะคะเงินทุนเองแล้วก็ตลาดจากจีนแผ่นดินใหญ่เองนั้นได้ครอบงำอุตสาหกรรมบันเทิงภาษาจีนอย่างเบ็ดเสร็จไปเรียบร้อยแล้วค่ะซึ่งดูเหมือนจะเป็นแนวโน้มที่เปลี่ยนแปลงไม่ได้ง่ายๆอีกแล้วนะคะนักแสดงและก็ศิลปินจากจีนแผ่นดินใหญ่ยังคงเผชิญกับความไม่เท่าเทียมกันอย่างมากในแง่ของทรัพยากรภาพยนตร์และก็โทรทัศน์รวมทั้งตลาดสื่อด้วยนะคะแม้ว่าไอดอลจากจีนแผ่นดินใหญ่เหล่านี้เนี่ยจะได้รับความนิยมอย่างมากแล้วก็มีฐานแฟนคลับจำนวนมากแต่ว่ารากฐานของพวกเขาก็ยังคงดูว่าตื้นเขินสำหรับรุ่นใหม่ ทำให้พวกเขากลายเป็นเป้าหมายนะคะของการที่จะตกไปอยู่ในแบบการวิพากษ์วิจารณ์เชิงลบได้ง่ายค่ะภูมิคุ้มกันทางสื่อที่นักแสดงนะคะ อย่างกระดูกแน่นๆกระดูกเหล็กเลยก็คือเจ้าโยถิงค่ะได้รับนั่นก็เป็นสิ่งที่พวกเขาไม่มีวันได้รับ แล้วก็ทรัพยากรภาพยนตร์ แล้วก็โทรทัศน์ที่พวกเขาได้รับนั่นก็เป็นสิ่งที่นักแสดงจากจีนแผ่นดินใหญ่ไม่สามารถเข้าถึงได้นะคะ บัญชีการตลาดแล้วก็สื่อต่างๆที่ควบคุมโดยกองกำลังจากฮ่องกงแล้วก็ไต้หวันค่ะ ต่างพากันยกย่องนะคะ ทักษะการแสดงและความเป็นมืออาชีพของนักแสดงมากๆเลยนะคะ คือถ้าเป็นเชื้อสายไต้หวันเชื้อสายแบบอืมสายแบบมีแบบอยู่ฮ่องกงอะไรเงี้ยนะคะ ก็จะมีมีทีมที่เขาเรียกว่าบัญชีการตลาดควบคุมสื่อต่างๆเอาไว้ด้วยค่ะ เขาก็บอกว่าลองดูสิหูเกอร์น่ะเขาอายุเท่ากับเหล่าบรรดาแบบเออคนอื่นๆที่มาจากฮ่องกงกว่าทศวรรษนับตั้งแต่เปิดตัวเขาก็โดดเด่นทางรูปลักษณ์ทักษะการแสดงคุณธรรมแล้วก็ความเป็นมืออาชีพด้วยนะคะ แล้วก็ละครของเขาเองนะคะ ของคุณหูเกอเองก็รับเรตติ้งสูงสุดอย่างต่อเนื่องค่ะ พิสูจน์ให้เห็นถึงความนิยมแล้วก็ความสามารถของเขา แต่ว่าเขาก็กลับนะคะ ไม่ค่อยได้รับโอกาสให้ได้บทของภาพยนตร์ที่ดีสักเท่าไหร่นะคะ ซึ่งนี่ก็คือท่านที่เขียนบทความนี้ก็เชื่อแน่นอนว่าเป็นการกลั่นแกล้งนะคะ ของทางฝั่งฮ่องกงแล้วก็ไต้หวันนั่นเองค่ะคุณหูเกอนะคะ หลังจากที่ประสบอุบัติเหตุแล้วหายไปพักใหญ่ๆเลยเนี่ย แม้ว่าหลังจากที่เขากลับมาแล้วนะคะ แล้วก็ความนิยมก็กลับมาด้วยเนี่ย เขาก็ยังคงต้องเผชิญกับการถูกกีดกันแล้วก็การขาดแคลนทรัพยากรภาพยนตร์นะคะ ที่เหมาะสมด้วย ด้วยความไม่เต็มใจที่จะพึ่งพาชื่อเสียงแล้วก็ความนิยมของตนเองเพื่อหาเงินจากภาพยนตร์ทุนภาพต่ำค่ะทำให้คุณหูเกอเลือกที่จะอยู่นิ่งเฉยนะคะ แล้วก็ใช้เวลาสองปีไปศึกษาต่อต่างประเทศในช่วงนั้น แม้กระทั่งตอนนี้นะคะ เขายังคงดิ้นรนค่ะ เพื่อก้าวเข้าสู่วงการภาพยนตร์ให้ได้บทดีๆให้ได้ แต่หูเกอนั้นก็ได้รับการยกย่องว่าเป็นนักแสดงชาวจีน แผ่นดินใหญ่ที่เกิดในทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ ที่โชคดีอย่างหาได้ยากเลยนะคะก็สรุปบทความเนาะจบท้ายด้วยในทศวรรษที่ผ่านมา ศิลปินจากฮ่องกงแล้วก็ไต้หวันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคุณฟ็อกซ์ คุณจง คุณโฮนะคะ คุณเหลา ซึ่งก็ไม่ได้รับการโปรโมทอย่างแข็งแกร่งในวงการภาพยนตร์ค่ะ ก็กลับเข้ามาครองบทบาทนำในละครย้อนยุค ยอดนิยมแล้วก็ละครไอดอลใหม่ในวงการโทรทัศน์นะ ภาษาจีนเกือบทั้งหมดนะคะ พวกเขาครอบครองทรัพยากรทางโทรทัศน์ที่ได้รับความนิยมมากที่สุดซึ่งสามารถดึงดูดแฟนๆ แล้วก็ความนิยมได้ ทำให้เหล่านักแสดงชาวจีนแผ่นดินใหญ่นะคะ รุ่นหลังทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ ที่มีหน้าตาดี แล้วก็ทักษะการแสดงแทบจะถูกกำจัดออกไปอย่างสิ้นเชิงค่ะ แล้วก็ไม่มีโอกาสที่จะก้าวหน้าได้ง่ายๆนะคะ เอาล่ะค่ะ ก็มันก็เป็นเรื่องราวที่มีกลุ่มเนาะที่คอยบอกแล้วเพื่อนๆค่ะเห็นไหมข่าวอะไรต่างๆนานานะคะที่พวกเราที่พวกเราแบบโอ๊ยแฟนคลับทะเลาะกันโน่นนี่ก็ต้องระวังนิดนึงมันก็มีตัวเสี้ยมตัวอะไรอยู่นะคะถ้ากำจัดไปได้เขาก็จะได้สนับสนุนเด็กของพวกเขาแล้วก็คนที่พวกเขาต้องการจะผลักดันขึ้นมาจะได้มีทรัพยากรเยอะๆโน่นนี่อืมก็ระวังตกเป็นเหยื่อตกไปอยู่เป็นหมากในเกมของไอ้ไอ้พวกนี้กันนะคะมีกลุ่มเนาะมีกลุ่มทำเลยนะคะเพื่อนๆก็ฟังหูไว้หูแล้วกันนะคะแล้วถามว่าถามว่ามันมีความเป็นไปได้ไหมโอ้โหเพื่อนๆค่ะเนาะ say yes ไปเลยแน่นอนนะคะแต่ก็จริงๆก็ไม่ใช่แค่แบบเออฮ่องกงกับไต้หวันหรอกมาที่จีนเองเขาก็ก็คงจะมีบ้างแต่ก็ <laughs> ที่จีนคนเขาเยอะเนาะเออก็คิดไอ้หวานก็คิดว่าเขาก็คงจะมีบ้างแหละกลุ่มก้อนที่เป็น commercial blogger นะคะนักข่าวที่รับเงินรับทองอะไรเงี้ยก็น่าจะมีแต่อะไรก็ตามอืมเราก็เป็นกำลังใจให้คนที่อยู่ในวงการบันเทิงแล้วกันนะคะพวกเขามีความสวยๆหล่อๆแล้วก็มาเล่นละครเล่นภาพยนตร์ให้พวกเราดูพวกเราก็รอสนับสนุนผลงานนะคะขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆค่ะหวานลาไปก่อนนะสวัสดีค่ะ